ครอบครัวของนามีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด4คน ประกอบไปด้วย พ่อแม่พี่ชายและตัวเธอ ตอนที่นาอายุ 23 ปี เธอเพิ่งเรียนจบ และได้เข้าทำงานเป็นครั้งแรก เธอเช่าห้องพักอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานมากนัก และในทุกๆวันศุกร์ เธอจะนั่งรถโดยสารประจำทางกลับบ้าน และนั่งรถกลับไปทำงานอีกครั้งตอนเช้ามืดของวันจันทร์ เนื่องจากบ้านของเธอ และสถานที่ทำงานอยู่จังหวัดใกล้ๆกัน ใช้เวลาเดินทางแค่2ชั่วโมงนิดๆไม่ได้ไกลกันมากนัก ทุกครั้งที่นั่งรถกลับบ้าน พี่ชายของเธอ จะมารอรับอยู่ที่ป้ายหยุดรถประจำทาง เวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งทุกครั้ง ซึ่งป้ายนี้ ตั้งอยู่บริเวณริมถนนทางเข้าหมู่บ้านของเธอ และในวันนี้ เมื่อนาลงจากรถประจำทาง เธอก็มองไม่เห็นพี่ชายของเธอ นาจึงโทรตามพี่ชาย ก็ได้ความว่า เขาไปกินงานเลี้ยงวันเกิดที่บ้านของเพื่อน
ถ้าพี่ไม่ว่าง เดี๋ยวนานั่งวินกลับบ้านเองดีกว่า
เธอบอกพี่ชายเพราะไม่อยากนั่งรอคนเดียวตอนค่ำมืดแบบนี้ ไม่ นั่งรอพี่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่ไปรับเราก่อน ค่อยกลับมาใหม่ รอที่ป้ายนั่นแหละ พี่กำลังจะออกไปละ พี่ชายของเธอพูดจบ ก็กดวางสายไป นาจึงจำยอมนั่งก้มหน้าเล่นแท็บเล็ตรอพี่ชายต่อไป ประมาณ 2 ทุ่ม นาก็ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามาจอดข้างๆป้ายหยุดรถประจำทาง เธอจึงเงยหน้าขึ้นมอง ก็เห็นปินพี่ชายเป็นคนขับเข้ามา และก็ยังมีเพื่อนของเขานั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์มาด้วย1คน เธอลุกขึ้นมองไปทางพี่ชาย แต่คนที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยกันกลับหายไป นาจึงถามพี่ชายของเธอว่า
พี่เมื่อกี้เพื่อนพี่ซ้อนท้ายมาด้วยเหรอ แล้วตอนนี้หายไปไหนแล้วล่ะ
เธอเอ่ยถามขึ้นด้วยความสงสัยว่า คนอะไร แค่เพียงกระพริบตาครั้งเดียวก็หายตัวไปเสียแล้ว พี่มาคนเดียว ล้อเล่นอะไรนะเรา มาขึ้นรถได้ละ พี่พากลับบ้าน เดี๋ยวจะไปงานวันเกิดเพื่อนต่อ พี่ชายเอ่ยเร่งให้เธอรีบขึ้นรถ
เอาจริงนะพี่ มาคนเดียวจริงเหรอ
เธอยังคงติดใจ เพราะเมื่อตะกี้ เธอแน่ใจว่าเธอมองเห็นจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพื่อนของพี่อย่างที่พี่บอก ก็คงจะเป็นผีแน่ๆ จริงสิ สงสัยอะไร มามามาขึ้นรถได้ละ นามั่นใจว่าเธอไม่ได้ตาฝาด แต่ก็ไม่ได้ซักถามพี่ชายต่อ เธอรีบขึ้นรถ แล้วก็ได้แต่กำสร้อยพระที่คอไว้แน่น และสวดมนต์อยู่ในใจ อันที่จริงแล้ว เธอค่อนข้างมีสัมผัสพิเศษไวกับเรื่องแบบนี้ และที่เธอถามย้ำ ก็เพราะอยากจะแน่ใจว่า พี่ชายไม่ได้พาเพื่อนมาด้วยจริงๆ พอถึงบ้าน นาก็รีบเล่าให้แม่ของเธอฟัง แม่ได้ยินก็ตกใจ และก็เล่าให้เธอฟังว่า 2-3 วันมานี้ แม่ก็ใจคอไม่ค่อยดี บางทีก็เห็นเงาสีดำ รูปร่างเหมือนคนตัวใหญ่ เดินตามพี่ชายอยู่ พอตั้งใจมองก็ไม่เห็น เมื่อนาเห็นเหมือนแม่ แม่จึงร้อนใจมาก รีบถามเธอว่าพี่ชายอยู่ไหน แม่ของนารู้ดีว่า นาเป็นคนมีเซนส์ แกยิ่งเชื่ออย่างสนิทใจ ว่าแกก็ไม่ได้ตาฝาดไปเอง หลังจากที่แม่รู้ว่าพี่กลับไปร่วมงานวันเกิดกับเพื่อน ก็รีบขับรถยนต์ไปรับพี่ชายพร้อมกับเธอ แม่ของเธอเชื่อว่า การที่เธอและแม่เห็นแบบนั้น น่าจะเป็นลางร้าย พอถึงบ้านงานที่จัดวันเกิด แม่ก็ให้เธอไปตามพี่ชายมาขึ้นรถ โดยให้ทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้ที่บ้านงาน พี่ชายของเธอก็เดินมาขึ้นรถอย่างงงๆ แม่ให้น้องตามผมกลับทำไมครับ พอเปิดประตูรถ พี่ชายก็รีบถาม
น้องเห็นว่าลูกมีคนนั่งซ้อนท้าย ทั้งๆที่ไม่มีใครนั่งมากับลูกใช่ไหม
แม่เอ่ยถามด้วยความกังวลและหวาดกลัว น้องตาฝาดนะแม่ ไม่มีอะไรหรอกครับ แม่ไม่ต้องคิดมาก
เชื่อแม่ กลับบ้านกับแม่ก่อน แม่เองก็รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเหมือนกัน
แม่พูดเสียงเครียด จนพี่ไม่กล้าขัดใจแม่ ได้แต่ยอมนั่งรถกลับมาบ้านด้วยกัน ช่วงสาย แม่เดินทางไปหาหมอดู และได้ชวนนาไปเป็นเพื่อนด้วย หมอดูแนะนำให้พี่ชายของเธอ ทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เพราะชะตาขาดดวงถึงคาด อายุก็เข้าเบญจเพสพอดี ต้องทำบังสุกุลเป็นบังสุกุลตาย จะได้รอดพ้นเคราะห์ร้าย ตอนนี้ที่ยังไม่เป็นอะไร เพราะได้บุญแม่ค้ำชะตาอยู่ แม่และเธอได้ฟังก็ตกใจ และชวนกันไหว้ลาพ่อหมอทันที เพื่อจะได้รีบโทรบอกพี่ชายให้มาทำพิธีบังสุกุลเป็นบังสุกุลตาย ตอนที่แม่โทรหาพี่ เพื่อบอกให้รีบมาทำพิธี พี่ก็ได้แต่หัวเราะ และบอกแม่ว่าอย่าคิดมาก ตอนนี้เขากำลังทำงานอยู่ ลางานไปไม่ได้จริงๆ เอาไว้พรุ่งนี้วันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันหยุดของเขา ค่อยไปทำพิธีก็ได้ พี่พูดปลอบแม่อยู่นาน จนแม่ยอมตกลง และกำชับพี่ให้ระมัดระวังตัวดีๆ เลิกงานแล้วให้รีบกลับบ้าน หลัง6 โมงเย็น แม่ก็โทรตามพี่ชายหลายสาย แต่เขาไม่ได้รับ ปกติแล้ว พี่ชายเลิกงาน5 โมงเย็น ถึงบ้านไม่เคยเกิน6 โมงเย็น แต่วันนั้น1 ทุ่มแล้วเขาก็ยังกลับมาไม่ถึงบ้าน แม่ชวนเธอขับรถยนต์วนดูแถวๆหมู่บ้าน และที่ทำงานของพี่ชาย และบ้านเพื่อนของเขา จนได้ความว่า พี่ชายไปกินเหล้าเลี้ยงส่งเพื่อนที่ทำงานที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งซึ่งอยู่หมู่บ้านข้างๆกัน แม่และนาสอบถามเส้นทางเสร็จ ก็ขับรถตามไป พอไปถึงบ้านเพื่อนคนนั้น ก็ไม่เจอพี่ชาย เพื่อนๆของเขาต่างบอกว่า พี่ชายของเธอ อาสาไปซื้อกับแกล้มเพราะใกล้หมด แม่เลยชวนนาขับรถไปตาม แต่แม่ยังไม่ทันจะขับรถออกไป แม่ก็ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนของแก ที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย เพื่อนของแม่บอกว่า ลูกชายของแก ประสบอุบัติเหตุ ถูกรถ10 ล้อเหยียบขณะกำลังออกตัวที่ไฟแดง ทำให้คอหัก ตายคาที่